ห้า วิธีลดความดันได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ยา ใครทำตามนี้ได้ ความดันเลือดต้องลดลงแน่ๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพ คนที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดในผู้สูงอายุ แต่ในปัจจุบันก็เจอว่าในคนที่อายุยังไม่เยอะนะคะ สามสิบ ปีขึ้นไปก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงค่อนข้างเยอะแล้วทีเดียวนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เคล็ดลับ ห้า ข้อที่จะกล่าวต่อไปนี้สามารถใช้ได้กับคนที่เริ่มมีภาวะความดันโลหิตสูง หรือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความดันโลหิตสูงที่ยังไม่ได้เริ่มยานะคะ รวมไปถึงคนที่เริ่มยาแล้วกินยาอยู่แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ความดันโลหิตนั้นลดลงมาอีก และในกลุ่มที่ทานยาอยู่แล้วนะคะ ถ้าสามารถทำได้และความดันโลหิตลดลงมาอีกอาจจะได้หยุดยาก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะคะ ในการที่จะลดยาหรือว่าหยุดยาค่ะ ข้อแรกในคนที่น้ำหนักตัวเกินนะคะ บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสาม ขึ้นไปในคนไทยนะคะ ถ้ามีภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วนนะคะ ต้องลดน้ำหนักลงมาค่ะ เพราะจากงานวิจัยบอกว่าถ้าลดน้ำหนักตัวลงได้ สิบ กิโล ความดันโลหิตก็จะลดลงได้ถึง ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอดเลยทีเดียวนะคะหลายคนบอกว่าการคุมน้ำหนักเป็นเรื่องยากนะคะ แต่เราก็อาจจะเริ่มจากการที่เราทานน้อยลงนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติกินข้าวเต็มจานพอดี อันนี้คืออิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะทานลดลงมาให้อิ่มสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะช่วยลดได้ บางอย่างที่อาจจะไม่จำเป็น เช่น การทานแป้ง ทานน้ำตาลเยอะๆนะคะ หรือในบางคนก็ส่วนใหญ่ทำงานนั่งโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะการได้รับคาร์โบไฮเดรตสูงเกินไปก็จะแปรเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็เป็นน้ำหนักส่วนที่เกินได้ ก็ลดพวกคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้ลงนะคะ รวมไปถึงการไม่ทานอาหารจุบจิบ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ คำว่าไม่ทานจุบจิบก็คือทานอาหารเป็นมื้อๆ เช่นเช้าทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ทานอะไรเลยจนกว่าจะถึงตอนเที่ยง ถ้าในระหว่างมื้อนั้นหิวก็ให้ดื่มน้ำเปล่าช่วยได้ค่ะ หลักการง่ายๆแบบนี้นะคะ ลองเอาไปทำดูก่อน แต่การที่จะลดน้ำหนักได้หรือไม่ได้ส่วนใหญ่อยู่ที่ใจค่ะ ถ้าใจเราเข้มแข็งแล้วก็อยากลดจริงๆ ก็สามารถที่จะลดได้ค่ะ ส่วนจะลดมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ในแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ เช่นถ้าสมมุติว่าน้ำหนัก แปดสิบ กิโล แนะนำว่าให้ลดลง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงแปด กิโลนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ไม่ต้องเร่งรีบ สัปดาห์หนึ่งให้ลดลงประมาณครึ่งถึงหนึ่งกิโล ก็แปลว่าเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็จะอยู่ที่ลดลงประมาณสัก สองถึงสี่ กิโล เอาเป้าหมายที่เราคิดว่าทำได้แล้วก็ค่อยๆทำไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้ความดันโลหิตสูง แล้วก็คนไทยเป็นค่อนข้างเยอะค่ะ ก็คือการจำกัดโซเดียมในอาหารนะคะ หรือว่าทานเค็มให้น้อยลงค่ะ ในคนปกติองค์การอนามัยโลกแนะนำให้บริโภคโซเดียมได้ไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ แต่ถ้าในคนที่เป็นความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว หรือว่าไม่สามารถที่จะคุมความดันได้ แนะนำให้จำกัดน้อยลงกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ โดยปกติเกลือแกง หนึ่ง ช้อนนะคะ เทียบเท่ากับปริมาณโซเดียมที่ สองพัน มิลลิกรัมค่ะ ดังนั้นถ้าจำกัดเข้มงวดก็ต้องทานได้น้อยลงกว่านั้นค่ะ หรือในน้ำปลานะคะ ก็จะมีโซเดียมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ ก็คือจะกินน้ำปลาได้ไม่เกิน สาม ช้อนชาต่อวันนะคะ ในคนที่ต้องการที่จะควบคุมปริมาณโซเดียมค่ะ ทีนี้เราจะตัดได้ยังไงนะคะ เอาวิธีง่ายๆไปก่อนนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นอาหารที่มีน้ำแกง ก็แนะนำว่าอย่าซดน้ำแกง เช่นพวกแกงจืด ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บที่เรามักจะชอบซดน้ำนะคะ ก็แนะนำให้กินแต่เส้น กินแต่พวกเนื้อสัตว์หรือผัก หรือผักในนั้นนะคะ ไม่ซดน้ำค่ะ หรือว่าถ้าเป็นอาหารจำพวกผัดผักต่างๆ ก็แนะนำว่าให้แยกข้าวกับกับข้าว แล้วก็เคี่ยเอาเฉพาะเนื้อหรือว่าผักขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเอาน้ำของผัดผักนั้นมาราดที่ข้าวนะคะ อันนี้ก็จะช่วยลดโซเดียมได้ รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการกินขนมกรุบกรอบต่างๆนะคะ และพวกเครื่องปรุงรสต่างๆ น้ำจิ้มต่างๆนะคะ พวกนี้ก็จะมีโซเดียมค่อนข้างสูง ถ้าเราจิ้มเยอะหรือว่าตักเป็นช้อนๆเลยนะคะ ก็ทำให้ได้รับโซเดียมส่วนเกินค่ะ ข้อที่สามนะคะเพิ่มกิจกรรมทางกายหรือออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าก็จะทำให้หัวใจหลอดเลือดนั้นแข็งแรงมากขึ้น มีความสามารถในการบีบตัวขยายตัวหดตัวได้ดีขึ้นนะคะ โดยการออกกำลังกายนั้นถ้าสมมติว่าเป็นคนที่มีโรคหัวใจ หรือว่าคนที่มีความดันสูงมากๆเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป หรือว่าเมื่อออกกำลังกายหนักๆแล้วมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกแบบนี้นะคะ อันนี้แนะนำปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะออกกำลังกายค่ะแต่ในคนทั่วไปนะคะ ที่ความดันไม่ได้สูงมาก ไม่ได้มีโรคแทรกซ้อน ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ ก็สามารถออกกำลังกายเริ่มจากเบาๆก่อนได้ค่ะ แนะนำเป็นการเดินเร็วก่อนก็ได้นะคะ ต่อเนื่องสัก สามสิบ นาที แต่ทำเท่าที่ทำได้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยมากแล้วก็ยังเดินต่อไปอะไรพวกนี้เนาะ มันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับตัวเองได้ค่ะ ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความสามารถของตัวเองไป วันนี้อาจจะได้แค่ ยี่สิบ นาที วันต่อไปก็ค่อยๆเพิ่มเอาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อันนี้อาจจะสัมพันธ์กับข้อแรกนะคะ นั่นก็คือการปรับรูปแบบอาหารนะคะ ให้เหมาะกับสุขภาพของเราค่ะ โดยในหนึ่งจานจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ เป็นผัก สอง ส่วน แล้วก็เป็นข้าวส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ โดยเนื้อสัตว์แนะนำเป็นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะ หรือว่าเป็นพวกปลาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนในของผลไม้ก็อาจจะทานเพิ่มได้หลังมื้ออาหารนะคะ โดยเน้นเป็นผลไม้ที่มีรสหวานน้อยนะคะ เช่นพวกชมพู่ฝรั่งหรือว่าแอปเปิลนะคะ เพื่อที่ให้ร่างกายได้รับแร่ธาตุแล้วก็วิตามินเพียงพอค่ะ แต่ไม่ใช่เน้นว่ากินผลไม้เยอะๆ กินเป็นกิโลกินแทนข้าวแบบนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะในผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง ก็จะทำให้เกิดอันตรายกับสุขภาพได้ค่ะข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เนื่องจากว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะทำให้ความดันโลหิตนั้นสูงขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะในคนที่ไม่ได้ดื่มอยู่แล้วก็ไม่แนะนำให้ดื่ม แต่ว่าบางคนอาจจะไปอ่านของฝรั่งมานะคะ ที่บอกว่าวันหนึ่งในผู้ชายดื่มได้ไม่เกินสองดริงก์หรือว่าในผู้หญิงดื่มได้ไม่เกินหนึ่งดริงก์ค่ะ ซึ่งก็หมายถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อยู่ที่สิบกรัมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหนึ่งดริงก์ก็จะเป็นเบียร์หนึ่งกระป๋อง หรือว่าเป็นไวน์หนึ่งแก้วนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าเป็นไปได้ควรจะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ไปเลยก็ดีค่ะ อย่างที่บอกก็คือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะไปกระตุ้นทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดมากขึ้น แล้วก็ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ค่ะเสริมอีกนิดนึงค่ะ ในคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะคะ แนะนำว่าให้เลิกค่ะ ถึงแม้ว่าบุหรี่จะไม่ได้ไปทำให้ความดันโลหิตสูงโดยตรง แต่ทำให้หลอดเลือดแดงเสื่อม หลอดเลือดแดงแข็ง ก็จะส่งผลทำให้มีความดันโลหิตที่สูงขึ้นได้นะคะ รวมไปถึงทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ง่ายด้วยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่มีความดันโลหิตสูงอยู่ และสามารถควบคุมความดันได้แล้ว หรือบางคนหยุดยาไปแล้ว ช่วยคอมเมนต์แชร์เพื่อนๆเพิ่มเติมมาได้นะคะว่าใช้วิธีไหนทำอย่างไร เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ห้า ข้อที่กล่าวไปนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ บางคนอาจจะมีอาจจะมีวิธีอื่นๆนะคะ ที่สามารถที่จะช่วยลดความดันโลหิตได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ นอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆ ได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพ สามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะ กดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ล่าสุดของเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เล่น ไลน์ แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้นทั้งสองช่องทางนี้ด้วยค่ะ เข้าไปที่ แอท bunditphysio แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ